ฮอดเดือนสิบเอ็ดภาคล้ำ แสงพระธรรมได้นำส่อง ตามครรลองฮีตคองเค้า ความผู้เฒ่าเพิ่นว่ามา แต่งกระธูปบูชาองค์สัมมาสัพพัญญู เป็นมาลาดอกสร้อยพวงย้อยเหลื่อมยามยาม
มหาสถาธรรมล้ำค่า แห่กระทูบสุดพิเศษ ประทับใจทั้งไทยเทศ เป็นที่สุดหนึ่งเดียวในโลก
ตอนนี้ชาวต่างชาติเที่ยวเมืองไทยทะลุ ยี่สิบเจ็ด ล้านคนแล้วนะครับ
ค่ะวันนี้ก็เลยจะมาพูดกันต่อว่าเรื่องของเชื้อราหรือว่าเป็นจุลชีพในร่างกายของเรา ถ้าพูดไปแล้วนะคะ เรื่องของจุลชีพในร่างกายของคนเราในมนุษย์เรานี่เลยนะคะ
ครับ
มีมากกว่า หนึ่งหมื่น สายพันธุ์
ถึงช่วงเวลานี้ก็ต้องมาดูกันแล้วนะครับว่าอากาศในฤดูหนาวฤดูกาลต่อไปของไทยในแต่ละเดือนเป็นอย่างไร
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ สามร้อยหกสิบ องศา News Show
แน่นอนที่สุดครับผมโชว์อย่างไรให้ฮอตโชว์อย่างไรให้รวยและที่สำคัญที่สุด
ครับ
ทุกๆโชว์ที่มาโชว์ในรายการเรานะครับ จะได้รับใบประกาศเกียรติคุณแบบนี
นี่เลย
้ ซึ่งสีทองนะครับคือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตและสีเงินก็คือสุดปังพลังฮอตนั่นเองครับผม
ครับ นะฮะ วันนี้พี่มิกครับ
ฮะ
โชว์ของเราในรายการเหมาะกับวันนี้มากๆครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันออกพรรษาครับ
อ่าใช่
อ่าโชว์ในวันนี้นะครับเกี่ยวกับการแห่กระทูบ
แห่กระทูบ
อ่างงใช่ไหมฮะ
งง
ผมก็งงเหมือนกันครับ <laughs> แต่ว่ามาจากจังหวัดชัยภูมิครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
และมีหนึ่งเดียวในโลกครับพี่มิก
อ่ะแต่แน่นอนที่สุดครับโชว์ของเราในวันนี้ก็จะถูกตัดสินโดยท่านนี้ครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยลองดูซิว่าอาจารย์จะรู้จักโชว์ของเราในวันนี้ไหมสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สำหรับผมอะรู้อยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าพิธีกรทั้งสองท่านในรายการรู้หรือเปล่าว่าแห่กระทูบคืออะไร วันนี้ผมตื่นเต้นมากนะครับ ที่จะได้เห็นการแสดงแห่กระทูบสดๆในรายการเข้ากับเทศกาลออกพรรษาพอดีครับ จัดมาเลยครับ
โอ้โห
ได้เลยครับอาจารย์ แต่ว่าครับวันนี้ News Update ของเรามาอัปเดตสถานการณ์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ว่าตัวเลขเนี่ยน่าตื่นเต้นแค่ไหนอ่า
อ่าและอย่าลืมเรื่องสุขภาพในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสมดุล
ครับ
เชื้อราในลำไส้ครับจะแก้ปัญหาร่างกายเรารวนได้ด้วย
อ่า แต่ว่าวันนี้พี่แซคของเราก็มาอัปเดตเช่นเคยเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับซุปตารักโลกนะครับ ว่าปลายฝนต้นหนาวปีนี้จะหนาวนานขนาดไหนนะครับ
ครับผมก็อย่าลืมนะครับติดตามกันให้ได้เรื่องน่าสนใจ มีตลอดทั้งรายการห้ามเปลี่ยนช่องนะครับ
ครับ พร้อมไหมครับพี่มิก
พร้อมมากเลย
พร้อมดูโชว์แล้วใช่ไหมครับ คุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ ไปดูโชว์ที่มีชื่อว่า แห่กระธูปถวยสมมาในช่วง สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซ่บโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์
ฮอดเดือนสิบเอ็ดภาคลำแสงพระธรรมได้นำสอง ตามครรลองฮีตคองเข้าความผู้เฒ่าเพิ่นว่ามา แต่งกระธูปบูชาองค์สัมมาสัพพัญญูเป็นมาลาดอกสร้อยพวงย้อยเหลี่ยมยามยาม ทั่วถิ่นเขตคามบ้านถิ่นดินใด บ่ได้ไล่ลืมหลงฮีตธรรมของเจ้า ซาแล้วพี่น้องเอ๋ย ละแม่นว่า นอนายฟังเด้อไทยสิยายก่อนออกว่า ฟังเด้อไทยสิยายก่อนออกว่าบุญกระทูบนี่นะเพิ่นทำสร้างแต่หลัง ตั้งแต่ครั้งสมัยเก่าโบราณสืบต่อกันมานานฮีตของเมืองบานไขคำตาลสงสารบอกข่าวบอกให้ชาวพี่น้องข้าวนี่แม่นบุญ ภูมิเนื้อไตให้ไหลหลังมาโฮมพากันมาเตรียมงานร่วมกันวันนี้ มีมีผ้าถือมาหลายอย่างตัดไม้ไผ่มาด้วยแต่งพร้อมทำการตัดเหตุการณ์ถูกกองสวยรวยมันหักเอ็นหน่วยนายหาลมผ่านตองนวลนางนองเก็บปุ่มมาใส่เก็บเอามาตากไว้ซอยให้มุนดี แล้วซ้ำนี้เอากระดาษมาพันแล้วเอามาจัดสรรประกอบกันเทิงเองามหลายดีพากันตกแต่งแต่งขบวนเรียบร้อยแล้วห้องแห่ไป แห่ไปดนตรีเล่นแห่ไป
โอ้โห
ว้าว
สวยงามมาก ๆ ครับ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์วันนี้นะครับ ขอต้อนรับน้องมิ้น น้องเห็ด น้องตั๊ก น้องนุ่น น้องยูนิค น้องพีพี น้องเฟรม น้องโฟม น้องต๋อง น้องปุณ น้องโฟ น้องนุก และน้องต้นกล้าจากโรงเรียนเนินสง่าวิทยาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ
สวัสดีครับ โอ้โหคึกคักมากๆ
แม่สดใสเหลือเกินพี่หายเหนื่อยจากอ่านชื่อน้องๆเลย
อุ้ยพี่มิกเห็นตอนที่เขาหมุนพร้อมกันไหมฮะ
สวยงามมาก
สวยงามมากๆ
เป็นโชว์ที่พี่กล้าพูดว่าพี่ไม่เคยเห็น
อ่าเหมือนกันผมก็เหมือนกัน
แต่สวยงาม
จริงครับ
คอยตามเลยนะเมื่อกี้ยืนอยู่ยังแบบโอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเอาลงอย่างนี้เลย
อ่า <laughs> เคลิ้มเหรอ
เสือ
เพลงก็เพราะ
ตาม อ่ะ
โชว์สวยขนาดนี้แน่นอนครับอาจารย์กอล์ฟครับขอคำคมวัดทองครับ
เห็นและชื่นใจครับ และมีความศรัทธาในการแสดงแห่กระทูบอย่างมาก ขอให้คำคมวักทองเลยนะครับว่า มหาศรัทธาธรรมล้ำค่า แห่กระทูบสุดพิเศษ ประทับใจทั้งไทยเทศ เป็นที่สุดหนึ่งเดียวในโลก
โอ้โห
เย้ และแน่นอนครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามากันข้อมูลกันครับว่าเอ๊ะแห่กระทูบคืออะไรนะครับผมกับช่วงหน้าเลยครับสามร้อยหกสิบองศาทอล์กโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
กลับเข้าสู่รายการ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์และนี่ก็คือช่วงทอล์กโชว์นะครับและตอนนี้เรานั่งอยู่กับน้องปุณน้องต๋องนะครับคุณครูจารุวรรณกุลประจวบครูอานนท์กาชัยและคุณจิรศักดิ์ตั้งใจดีรองผู้อำนวยการโรงเรียนเนินสง่าวิทยาจังหวัดชัยภูมิสวัสดีครั
สวัสดี
สวัสดีคร
บ
ครับสวัสดี
ับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
นี่เรามาเริ่มกันข้อมูลกันเลยไหม
ได้เลยครับอยากรู้มากๆเลยเลยครับว่าแห่กระทูบถวยสมมานี่คือที่มาที่ไปและจุดเด่นมีอะไรบ้างฮะ ครับ
อ่า
เชิญเลยครับ
ประเพณีแห่กระทูบนะครับเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาช้านานนะครับซึ่งการแสดงของเรานี้นะครับเป็นการแสดงที่เกิดมาจากประเพณีซึ่งถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
ครับ
ของคนชัยภูมิอย่างแท้จริง
ครับ
ซึ่งมีความเชื่อนะครับและก็ความศรัทธาพิธีกรรมนะครับขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับมีความสัมพันธ์การดำเนินชีวิตซึ่งเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากครับ
ครับ อ๋อแล้วคือมีโชว์โชว์อยู่ที่ชัยภูมิที่เดียว
ใช่ครับ
จังหวัดอื่นไม่มี
ในโลกด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่น่าแหละเราไม่เคยเห็นมาก่อน
<laughs> เห็นบอกว่าประเพณีนี้มีมาแล้วนับร้อยปีใช่ไหมครับโอ้โห
ใช่ครับ
อุ้ยเป็นบุญของเราที่ทางโรงเรียน มาโชว์นะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นเราไม่เคยได้เห็น
สืบทอดกันมาพี่มิก
และเชื่อว่าคุณผู้ชมก็ไม่เคยได้เห็นเหมือนกัน
ครับ
อืม
อ่าทีนี้เรามาดูเครื่องแต่งกายกันไหมครับว่า
ดีครับ
เครื่องแต่งกายมีจุดเด่นอะไรอีกบ้างนะครับ
เชิญเลยครับน้องๆครับนี่
เชิญเลยครับนักแสดงครับอ่าอันนี้คือถือ
ไม่ทราบใครจะอธิบายได้ไหมครับเกี่ยวกับเครื่องแต่งกาย
อ่าครับผม
เชิญเลยครับ
สำหรับเครื่องแต่งกายนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับเราก็ได้รับ
ครับ
inspiration มาจากเครื่องแต่งกายของสตรีในชาวจังหวัดชัยภูมิเวลาไปร่วมงานบุญนะครับก็จะสวมนะครับเสื้อแขนกระบอกนะครับนุ่งผ้าถุงไหมแล้วก็ห่มสบายแล้วก็จะมีเครื่องประดับเงินนะครับแล้วก็จะทัดดอกไม้นะครับ
ครับ
ครับ
สำหรับผู้ชายนะครับเราได้รับ inspiration มาจากเครื่องแต่งกายของผู้ชายในจังหวัดชัยภูมินะครับก็คือจะสวมเสื้อนะครับแล้วก็จะนุ่ง
ครับ
โจงกระเบนนะครับที่เลือกที่เรียกว่าผ้าไหมนะครับผ้าไหมหางกระรอกนะครับก็คือชาวจังหวัดชัยภูมิจะเรียกว่าผ้าควบหรือผ้ายาวนะครับจะเอามาสำหรับการนุ่งห่มแล้วก็จะคาดจะมัดเอวด้วยผ้าครับผมครับผมอันืนี้คืออ่าแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ชุดนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์นะครับที่เรียกว่ากระทูบนะครับก็จะเป็น
ครับ ครับ อ ม
อ๋อ
ลักษณะการเอากระทูบมา มามามาประดับตกแต่งให้เป็นพวงแล้วจากนั้นเราก็จะจุดเป็นพุทธบูชาในวันออกพรรษาครับผม
โอ้
อ๋อกระทูบสวยมากเลยเนาะ
โอเค ขอบคุณน้องๆนักแสดงนะครับอ่าไปพักกันก่อนนะฮะ
อ่ะขอบคุณครับ สวยงามมากเลย
ครับ แม่ ชุดสวยจริงๆนะครับ
ครับอยากรู้ว่าแล้วการแสดงชุดนี้จะส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชัยภูมิเพิ่มขึ้นได้ยังไงบ้างครับ
แล้ว
เชื่อเลยว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าทุกคนที่ได้รับชมการแสดงแห่กระทู้ถวยสมมาของน้องๆจากโรงเรียนเนินสง่าวิทยาอยากจะทำให้ทุกท่านนะครับได้ได้ได้อยากจะไปท่องเที่ยวในจังหวัดชัยภูมิเพราะว่าจังหวัดชัยภูมินะครับเป็นจังหวัดเล็กๆแต่มี
อ่า
การท่องเที่ยวนะครับครบได้ทั้งฤดูเลยไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนฤดูร้อนแล้วก็ฤดูหนาวนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันออกพรรษานะครับเราก็ได้มีโอกาสได้เอาการแสดงชุดแห่กระทู้ถวยสมมาซึ่งถ้าใครอยากจะไปชมนะครับก็สามารถไปชมไปเที่ยวได้วันนี้เลยเพราะว่าการจุดกระทู้นะครับเราจะจุดในวันก่อนวันออกพรรษาแล้วก็วันออกพรรษาแล้วก็หลังวันออกพรรษาหนึ่งวันนะครับอยากจะเชิญชวนนะครับ
อืม ครับ อืม
ไปท่องเที่ยวจังหวัดชัยภูมิครับจังหวัดชัยภูมิน่าท่องเที่ยวครับผม
อ่า
แล้วยังมีแบบจุดเด่นหรือว่าจุดแข็งอะไรไหมครับที่จะสามารถเป็นแรงผลักดันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้บ้างครับ
มา
ค่ะการแสดงชุดที่ท่านได้ชมไปเมื่อกี้นี้นะคะก็ถือว่าเป็นการถ่ายทอดนะคะให้เห็นถึงเอกลักษณ์นะคะแล้วก็ประเพณีบุญกระทู้ของชาวชัยภูมินะคะซึ่งชาวชัยภูมินะคะก็ได้นำเอกลักษณ์ตรงนี้นะคะมาต่อยอดนะคะให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็คือต่อยอดให้เป็นผลิตภัณฑ์นะคะของที่ระลึกอย่างเช่นปิ่นปักผมกระทูบนะคะหรือแม้กระทั่งผ้าทอลายกระทูบนะคะก็เป็นการ
อืม
ส่งเสริมสร้างรายได้ให้กับชาวชัยภูมินะคะแล้วก็ส่งเสริมเอกลักษณ์ภาพลักษณ์ของชัยภูมิและเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีของจังหวัดชัยภูมิค่ะ
นี่เรามาฟังเสียงนักแสดงกันไหมครับพี่มิกครับ
อืม ครับอ่าน้องๆรู้สึกยังไงครับที่เรายังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของชัยภูมิไว้ อ่ะเชิญก่อนเลยครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางรายการ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์นะครับ ที่ได้ให้โอกาสพวกเราชาวโรงเรียนเนินสง่าวิทยามา มาแสดงความสามารถแล้วก็แสดงศักยภาพให้เห็นถึง เอ่อการแสดงที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของจังหวัดชัยภูมิที่มีสืบทอดกันมายาวนานนะครับ
เอกลักษณ์ ครับ ครับ
ก็ตัวผมเองก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาโชว์ศักยภาพในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ
สุดยอดครับ
อืมทำไมเราถึงให้ความสนใจกับโชว์ชุดนี้ครับ
ครับ ก็บุญกระทูบก็เป็นประเพณีหนึ่งที่สำคัญของจังหวัดชัยภูมิครับ
ครับ
ที่พวกเรานำเอามาทำเป็นชุดการแสดงในวันนี้ครับ เพื่อแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ที่สำคัญของจังหวัดชัยภูมิ และประเพณีบุญกระทูบครับ
อืม
อืมและนี่ก็คือการกลั่นข้อมูลทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขยายคำคมวรรคทองอีกสักรอบนะครับ มหาสัทธาธรรมล้ำค่า แห่กระทูบสุดพิเศษ ประทับใจทั้งไทยเทศ เป็นที่สุดหนึ่งเดียวในโลก อาจารย์ก๊อฟครับ คอมเมนต์และตัดสินได้เลยครับ
แห่กระทูบนั้นเป็นประเพณีที่สืบสานมาอย่างยาวนานของจังหวัดชัยภูมินะครับและถือว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้น และในตอนนี้กระทรวงวัฒนธรรมเองก็ได้ตั้งใจที่จะยกระดับประเพณีแห่กระทูบของจังหวัดชัยภูมิขึ้นมาเป็นประเพณีในระดับชาติและระดับนานาชาตินะครับ ประเพณีแห่กระทูบเนี่ยมีเค้าโครงเรื่องมาจากการที่ก่อนออกพรรษาสามวันจะจัดเพื่อถวายสักการะบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการที่แสดงธรรมถวายแด่พุทธมารดาและท่านเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มาสู่โลกมนุษย์นะครับ ประเพณีนี้ใช้ธูปทำเป็นต้นกระทูบเพื่อแทนต้นหว้าที่เป็นต้นไม้ประจำชมพูทวีปแน่นอนครับว่าประเพณีนี้นั้นเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชัยภูมิซึ่งหลายคนจะคุ้นจังหวัดชัยภูมิคือจังหวัดที่มีทุ่งดอกกระเจียวการแสดงชุดนี้นะครับเป็นการเสริมประเพณีแห่กระทูบของจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งจุดสำคัญมากๆนะครับเป็นการสะท้อนถึงวัฒนธรรมพื้นถิ่นที่ได้สักการะบูชาพระพุทธเจ้าซึ่งถือเป็นประเพณีที่งดงามครับโดยปกติแล้วชัยภูมินั้นเป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวประมาณ หนึ่งจุดหกห้า ล้านคนและสร้างรายได้ประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านบาทตอนนี้จังหวัดนะครับได้ตั้งเป้าอยากจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นและสร้างรายได้ให้ทะลุ สามพัน ล้านบาทการแสดงชุดนี้นั้นเป็นการเสริมงานประเพณีแห่กระทูบซึ่งจะถือเป็นประเพณีสำคัญในระดับชาติและระดับนานาชาติของจังหวัดชัยภูมิและทั้งหมดนี้ผมขอตัดสินจาก Storytelling เรื่องเล่าที่เป็นเรื่องของคอนเทนต์สำคัญของประเพณีแห่กระทูบและการแสดงผสมกันนะครับว่าโชว์ชุดนี้ได้
ได้อะไรครับ
มาเรามาลุ้นกันนะครับ
มาครับ จะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปครับ เชิญน้องๆเลยครับ แต่มีหนึ่งเดียวในโลกนะพี่มิกนะ
ถูกต้อง ขอให้โชคดีนะครับ เพราะว่าสำหรับผมแล้ว งดงามสวยงามจริงๆ
ใช่ครับ
แต่ต้องรอดูว่าอาจารย์จะเห็นว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้มากน้อยขนาดไหนในอนาคตนะครับ
ใช่ครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
ไปเลยครับ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
โอ้โห
ยินดีด้วยครับเดี๋ยวพี่มิกจะเป็นตัวแทนมอบใบประกาศเกียรติคุณให้นะครับอ่าช่วงหน้า
อ่า ยินดีด้วยนะครับ
ยังอยู่กับพวกเรานะครับ News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาครับ
อ่า
และโชว์ชุดนี้นะครับแห่กระทู้ถวยสมมาจากโรงเรียนเนินสง่าวิทยาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิรับไปเลยครับเต็มๆครับซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
พักสักครู่เดียวครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ครับ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์และนี่ก็คือช่วง News Update นะครับผมซึ่งวันนี้ครับนายจิรายุห่วงทรัพย์นะครับโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีครับเปิดเผยว่าวันนี้เลยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับผมมีกำหนดที่จะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดอุดรธานีนั่นเองครับเพื่อติดตามช่วยเหลือนะครับเยียวยาผู้ประสบภัยทางอุทกภัยในช่วงที่ผ่านมาซึ่งหลายจังหวัดทางภาคอีสานเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับและนายกรัฐมนตรีจะติดตามดำเนินนโยบายด้านศิลปะวัฒนธรรมด้วยครับซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเพื่อนำไปใช้ในการติดตามนโยบายการประชาสัมพันธ์ให้ประเทศไทยนะครับซึ่งท่านจะไปเปิดพิธีนี้ครับประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลกนั่นเองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือภาษาอังกฤษก็คือ Naga Fireball Miracle of Faith สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองซึ่งงานนะครับจัดระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับและเชื่อว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติเดินทางมาร่วมงานนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเยอะแยะมากมายจริงๆครับ
ส่วนข่าวของผมนะครับพี่มิกครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ชาวต่างชาติเที่ยวเมืองไทยทะลุ ยี่สิบเจ็ด ล้านคนแล้วนะครับไปติดตามรายละเอียดกันต่อเลยนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับได้อัปเดตสถานการณ์ท่องเที่ยวล่าสุดนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึง สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพบว่าประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางมาเที่ยวไทยแล้วทั้งสิ้นนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้านคนนะครับซึ่งจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติสูงสุดเป็นห้าอันดับแรกเนี่ยมีจีนมาเลเซียอินเดียเกาหลีใต้และรัสเซียครับสำหรับในสัปดาห์ถัดไปนะครับคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเดินทางมาเพิ่มขึ้นจากปัจจัยส่งเสริมการเดินทางนะครับ จากการเริ่มเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวของไทยแล้วด้วย มีการมีมาตรการ Ease of Traveling ของรัฐบาลนะครับ ที่ช่วยเพิ่มการอำนวยความสะดวกในการเดินทางสู่ไทย การยกเว้นบัตรตมหกในด่านทางบกนะครับ รวมถึงการกระตุ้นส่งเสริมให้สายการบินเนี่ยเพิ่มจำนวนเที่ยวบินมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
ครับผมและนั่นก็คือ News Update ของเราในวันนี้แต่ช่วงรักสุขภาพในวันนี้นะครับจะเกี่ยวกับสมดุลเรื่องเชื้อราในลำไส้จะแก้ปัญหาเรื่องร่างกายรวนได้ยังไงเราไปดูกันต่อเลยครับในช่วงรักสุขภาพ
ครับ ครับ
สามร้อยหกสิบองศา
สามร้อยหกสิบองศาครับ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
ครับผม
และนี่ก็คือช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบองศากับพี่ปูพัชรินทร์นาทองบอจรัสสวัสดีครับ
สามร้อยหกสิบองศา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปูครับ
มาเลยฮะยังไงฮะ
อัปเดตกันต่อครับ
ต่อเนื่องจากเมื่อวาน เมื่อวานพูดถึงเรื่องของการมีเชื้อราในลำไส้ที่ว่าถ้ามันไม่สมดุลเนี่ยคือมันจะทำให้ร่างกายเรารวนไปทั้งหมดบางทีหาสาเหตุไม่ได้ว่าเป็นนู่นเป็นนี่ร้อยแปดพันเก้าจริงๆก็คือเกิดจากเรื่องของเชื้อรานะคะ วันนี้ก็เลยจะมาพูดกันต่อว่าเรื่องของเชื้อราหรือว่าเป็นจุลชีพในร่างกายของเรา
อืม
ถ้าพูดไปแล้วนะคะ เรื่องของจุลชีพในร่างกายของคนเราในมนุษย์เรานี่เลยนะคะ
ครับ
มีมากกว่า หนึ่งหมื่น สายพันธุ์
โอ้โห
อ่าถ้าพูดไปแล้ว
เยอะ
แล้วมีอยู่ในลำไส้เนี่ยก็คือมากกว่า สี่ร้อย สายพันธุ์นะคะแล้วก็ที่รู้จักกันก็คือประมาณสัก
ครับ
สี่สิบ สายพันธุ์ อย่างเช่นแลคโตบาซิลลัสอย่างที่เราคุ้น
อืม
อือฮึ
กันนะคะคือคือในลำไส้ของเราก็จะมีอยู่ สาม ส่วนด้วยกันก็คือในเรื่องของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ แล้วก็มีเชื้อรา
ครับ
แล้วก็จุแล้วก็เป็นเชื้อโรคที่เวลามันเข้าไปอยู่ในลำไส้แล้วคือทำให้เราเป็นท้องเสียเนี่ยคือมี
อืม
สาม ส่วนแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่สมดุลอย่างดีเนี่ยอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าแบคทีเรียมันจุลินทรีย์เนี่ยมันไม่ไม่สมดุลอย่างที่เรากินโปรไบโอติกเข้าไปใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
มันจะทำให้เชื้อราเนี่ยมันแสดงตัว
อืม
อืม
เพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเชื้อราเนี่ยมันมีอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็คือมันไม่สมดุลในร่างกายนะคือเชื้อรามันก็จะโผล่ขึ้นมาแสดงตัวเหมือนตะไคร่น้ำที่ไม่ได้ล้างห้องน้ำนานๆ
ซึ่ง
มันจะขึ้นมาจริงๆมันอยู่ตรงนั้นแหละนะคะ
ครับ แบบนี้เราต้องปรับสมดุลใช่ไหมครับพี่
แบบนี้ ต้องปรับสมดุลค่ะแล้วถ้าพูดถึงเรื่องของการที่ว่าเชื้อราที่มันมีสาเหตุของมันเนี่ยคือว่ามันคืออย่างไรที่ทำให้มันรวนเนี่ยนะคะก็คือมีเกิดจากหลายสาเหตุด้วยกันค่ะ จริงๆแล้วเชื้อราเนี่ยมีส่วนที่ดีในการช่วยป้องกันการเจ็บป่วย
อืม
แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันใช่ไหมคะแต่ว่าบางทีเนี่ยภูมิคุ้มกันที่มันมันอาจจะสร้างเขาเรียกว่าแรงเกินไป
ครับ
จนอาจทำให้คนนั้นเป็นผู้ที่แพ้ง่าย
อืม ครับ อา
อ่านะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าทำไมเชื้อรามันโผล่ขึ้นมาได้ก็คืออย่างการที่เรากินยาปฏิชีวนะบ่อยๆ มันคือไปฆ่าฆ่าเชื้อใช่ไหมคะ
อ๋อ
ครับ
ครับ
พอเป็นฆ่าเชื้อเนี่ยมันก็ฆ่าแบคทีเรียที่ดีในร่างกายไปด้วย พอ
อ๋อ
อืม
แบคทีเรียที่ดีในร่างกายมันหายไปเนี่ยรามันก็เลยแบบว่าโผล่ขึ้นมาไงคะมันก็
อ่
ครับ
เลยทำให้ร่างกายมันรวนแบบนี้เป็นต้นอ่าห้ามเสียสมดุลนะคะ
า คือพูดง่ายๆห้ามเสียสมดุล
สาเหตุภาวะเชื้อราในลำไส้เนี่ยมีมากมายนะคะ อย่างที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ แต่ทีนี้เนี่ยคืออยากจะมาแนะนำว่าเราจะสมดุลได้อย่างไรง่ายๆที่สุดเลยก็คือเชื้อราเนี่ยมันชอบแป้งกับน้ำตาลมากๆแป้ง
ครับ
ครับ
กับน้ำตาลก็จะมีการเป็นเป็นการเพิ่มยีสต์ในลำไส้เพิ่มขึ้นนะคะ เวลามียีสต์ในลำไส้นี่ก็จะทำให้อักเสบติดเชื้อ มีลำไส้รั่วเป็นแบบนั้นได้ด้วย วิธีการง่ายๆก็คือต้องลดแป้งแล้วก็น้ำตาลค่ะ
ครับผม
ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาไม่ได้อะไรมากเลยคือลดแป้งและน้ำตาล
ลดแป้งลดน้ำตาล
แล้วก็ปรับสมดุลนั่นเอง
ปรับสมดุล
อ่
นะครับ
นะคะ ถ้าเกิด
โอเคครับ
า
ว่าเกิดมีลิ้นเป็นฝ้าหนาๆเนี่ยคือเป็นสัญญาณของเชื้อราเลยนะคะ ต้องไปพบคุณหมอค่ะ เดี๋ยวเขาจะพาเราไปตรวจเองว่ามันคือจะต้องสมดุลด้วยวิธีไหนต้องฆ่าเชื้อราได้อย่างไร
ครับ
อ่าก็ลอง
เอาละครับ
ค่ะ
ทำตามกันดูนะครับแต่ตอนนี้ครับสภาพอากาศจะเป็นยังไงในช่วงนี้อย่างที่น้องไฮได้บอกไว้
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ต้นไปพบกับพี่แซคเลยครับในช่วงสามร้อยหกสิบองศาซุปตารักโลก
ซุปตารักโลก
สวัสดีครับพบกับผมแซคธนินวัฒน์พัฒนาวีรคุณใน สามร้อยหกสิบ องศาซุปตารักโลกกับเรื่องราวดีๆของโลกและสิ่งแวดล้อมทุกสัปดาห์ ถึงช่วงเวลานี้ก็ต้องมาดูกันแล้วนะครับว่าอากาศในฤดูหนาวฤดูกาลต่อไปของไทยในแต่ละเดือนเป็นอย่างไร ฤดูหนาวจะอยู่กับไทยตอนบนเป็นหลักนะครับช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงต้นธันวาคมเหนืออีสานจะมีอากาศเย็นถึงหนาวภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นส่วนฝนก็ยังมีอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมาพร้อมลมกระโชกแรงในบางวัน จากนั้นไปจนถึงปลายเดือนมกราคมปีหน้าอากาศทั่วไทยจะหนาวเย็นลงเพิ่มตอนบนๆในภาคเหนืออีสานถึงขั้นเจออากาศหนาวจัดที่พื้นราบได้ส่วนยอดดอยยอดภูไม่ต้องพูดถึงจะหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งได้ในบางช่วงด้วยแต่พอเข้าเดือนกุมภาพันธ์อากาศจะอุ่นขึ้นถึงร้อนตอนกลางวันฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงจะมาจนเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูร้อนในช่วงกลางเดือน มาที่ภาคใต้เหมือนเป็นคนละฤดูเลยนะครับคือฝนจะตกชุกหนาแน่นต่อโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมแถมยังเป็นฝนที่ตกหนักถึงหนักมากและอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้คลื่นลมฝั่งอ่าวไทยบางช่วงก็จะสูง สองถึงสาม เมตรและมีคลื่นพายุซัดฝั่งขณะที่ฝั่งอันดามันคลื่นลมเบากว่า สำหรับความเสี่ยงเรื่องพายุเข้าไทยในช่วงปลายปีก็ยังจะมีอยู่กับภาคใต้นะครับโดยพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนเข้ามาใกล้หรือเข้ามาในอ่าวไทยทำฝนใต้ยิ่งหนักและชุกหนาแน่นขึ้นเตรียมระวังอันตรายกันด้วย การทราบข้อมูลล่วงหน้าแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถใช้วางแผนปรับการดำเนินชีวิตตลอดช่วงฤดูหนาวทั้งฤดูกาลได้เลยนะครับเพราะความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเป็นเรื่องของธรรมชาติเราปรับตัวอยู่ร่วมกันได้มาเรียนรู้รักโลกและสิ่งแวดล้อมไปกับผมนะครับและ นี่คือสามร้อยสิงศาสุปตารักโลกสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่แซคครับ
ครับผมและวันนี้ต้องยินดีกับน้องๆนะครับจากโรงเรียนเนินสง่าวิทยาจังหวัดชัยภูมิที่ได้ไปเต็มๆซุปเปอร์
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์
สุดปัง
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 พลัง
พลัง
พลังฮอต
ฮอตนะครับ
ฮอตครับ
ค่ะ
ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับกับรายการ
สาม
สาม
สามร้อย
ร้อยสิบองศา
ร้อยหกสิบองศา
องศา
นิ
นิวโชว
นิวโชว์ส
วโชว์
์
วัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับ